อันนี้ล่ะพ่อเอ้ยพ่อ บัดนี้มาถึงเท่าใส่ข้างกันยาแปลกประหลาดล้นคนเบาดอกอยู่ใน โอ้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  นั่นมีเสียงไผโนเสียงไผโนอยู่เฮือนยา สั่งมาจากมวนแมงบานจอยตอบพนัง ไผผู้มาอยู่ข้างเฮือนยาจำสวนโนยาเอ่ย สำนวนจ่าไผเลาะเลิศคนอยู่ทางใต้ แม่นเอาไผ่ดอกไม้ ไว้ ในเฮือนบอกลูกเนยานางเออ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  โอ้ยได้นอเสียงอยู่แจกกะท่อมน้อยมาเย็นจอย อาลอยนวล แม่นไผเบา แม่นอยู่สวนด้วยเนโน โอ้ยโนโอ้ยโน นะ เสียงผู้ใดจะเบาอยู่ในเฮือนยายยา สั่งมาจามวนแมงไผเบาให้บามายาเอ๋ย ยา เสียงผู้ใดเบาในเฮือนยาหันแต่เก่าแต่หลังคือบ่เคยได้ยินจักเทื่อยา
โอ้ยอันย่าเอ้ยบ่มีเสียงไผแล้วในเงื่อนของย่ายามีแต่ป่าเดียกห้องอยู่ในห้องระหว่างครัวบ่พ่อเสด็จกลับแล้วตีผู้ขาโอ้ยตายตายบอกหนอไม่เผามันเห็ดกูแล้วมันเห็ดกูแล้วมันสิเห็ดให้กูตายตัวนี่
ฮ่าฮ่า
อืม
โอ้ยรุ่นเมื่อทอเอ่ยว่า รำคาญหู เสียงอีหยังกับบ่ฮู้อยู่บ้านย่านี่บ่สงบเลย
โอ้ยเสียงแนวนี้คนบาปฟังบ่ได้ บุญนี้จังฟังมวนผ้านางทั้งหกเสด็จกลับสาผู้ขานางนู่นเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยสาวรุ่นเอ๋ย รุ่นเอ๋ย เสียงผู้จอยจอยผู้คอยแต่ต้องบุญกำรุ่นเอ๋ยคือกาดำคนคอยผู้ทำต่อดอกคอยจ้อง โยได้แก่ฟ้าห้อง สิเฮือนยาง กระท่อมตำกายาดำปอดปีโนคือขี่แม่นทานไฟ อายก็ไปหาบ่ได้หัวคอมันขาขาลุ่นเอ้ย โยแจฝ่าแลมองสิจอบจองดอกคอยเอิญ เฮามันไกลกันเยินคติลักศักดิ์ศรีของอานี่มันตำแถมตึมดำน้องขี้หลีอ้อยผีเป้ากะบอปาน ขั้นนางเห็นผัดสิยานอายฉีดทานน้อดำตะโกนี่แล้ว มันไกลกันพาโลสิสัมวดินนอกับฟาง บุญเพเมพอได้เห็นตั้งแต่ นาน นางพญาอังอังอายกะซองวาสนาสาตาของกะดำนี้บอกพวงมันเห็นหน้ากะแม่นพอ ล้นนี่นางน้องอย่าได้อยากพอพี่หุกกำน้อดำน้องพี่แล้ว เจ้าผู้แนวหงทองได้ลองลอยดอกมาไกล มันเป็นไปบ่มีได้สิลงลอยน้ำชีสีกปีกหงทองน้องสีเฟือนทะยานฟ้าหาน อย่าอวยลง อย่าอวยลง หงคือนาง โอ้ยโอ้ยโอ้ยนา รุ่นนี้จ๋า <laughs> เมื่อซาน้องลาเมื่อซาเมื่ออื่นมายามไออีกเด้อล่ะเด้อ
โอ้ยได้หนอคันเป็นพี่หักน้องไปบอกยามาขอพี่เอ๋ย มาขอเอารุ่นนี้ไปอยู่เตียงเฮียง ซ้อน ละเงินบ่มีกะตำถอนบ่มีหยังกะตำสร้างพี่นางเอ๋ย เอาแต่ขันดอกไม้เอาแต่เทียนทูบไต่มาให้บ่ว่าหยัง รุ่นนี้นางบ่ตีอายแนวใดบ่ตีพี่พี่นางเอ๋ย กาดำเอ๋ยแม่นสิดำขี้หลีก็ยัง ยอง ว่าแทงทองเอ๋ยว่าแทงทองเอ๋ย อายเอ๋ย ข้าเป็นอายหักน้อง ก็ให้ยามาขอสันตัว มาขอเอารุ่นนี้ไปอยู่เตียงเฮียงซอน เงินบ่มีกะตามทอนบ่มีหยังกะตามสาง เอาแต่ขันดอกไม้เอาแต่เทียนถูกไตมาให้บ่ว่าหยังดอกอายเอ๋ย
รุ่นนี้อย่าตัวอายเด้อ อายกลับเมื่อนี้อายสิไปบอกยามาสู่ขอ เงินบ่มีน้องกับบ่ได้ว่าสันบ่รุ่นเอ้ย
บ่รุ่นบ่ว่าดอกอายเอ้ย
โอ้ยคันสั่นอายสิลาเมื่อก่อนได้สั่น เหลือบัดนี้ฟังการสาวรุ่นนี้ โอ้ อ๋อ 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 โอ้ โอ้โอ้ โอ้ มาบัดนี้ขันเป็นท่าจังสันพี่สิสั่งดอกลาเมื่อได้ละน้อง พี่ศิลานุ่นนางสิห่างคิงดอกพ่อหน่อย ขันว่าสมสลาวซอยรุ่นนี้สีสักงาพี่ศิลานาดน้องสิคืนบ้านยานเฮา พี่สิไปปากบอกบอกให้ยาดอกมาขอนี่แล้ว พี่เสี่ยวมังแทงเป็นนิ่งเมียน้องของอาย ขันแม่นสายสมอนน้องสาวรุ่นนี้แฟนของเพียงนางเอ้ยนางคำเอ้ยคำสิขอลาเอ้ยทอนี้ โอ้ยวัน นามจังพบกัน สาวคนงามเอ้ย โอ้ โอ้ โอ้
บัดนี้จักเก้านุชขนาดหน่อยมาที่อยู่ดอกในไผ่ แย่งไปหากกใดมาคนพลาไม่ ไปกกใดบ่มีใดมาบันดลอึดอยากสั่งมาลำบากแท่วันนี้ต่างกะใจ ไปหาใสกะบ่ได้มีม่วงบักไฟหวานเดโน มองหาตานเตยสุกกะบ่มีพอตน จนตะเวนดอกลงคอย อยู่ในดอยเอ้ยจนว่าคำมาที่เอ้ย ต้นสูงสูงต่ำต่ำบอนมาเอาสู่มือ โอ้ยวันนี้ กะสร้างหาย กะสร้างหาย นอพ่อเอ๋ยนอพ่อเอ๋ย โอ้ยมากไม่มาคือหาอยากหาซาเทนโอมือนี้คำกับคำคิดหอดลูกกันหาซาลีคงสิทาเม โอ้ย ตาสมินเบืองสายใหญ่มาใส่ทั้งขัวเทนโอขนหัวลุกอยู่ป่าดงแดนใหม่อ้าวได้บ่ได้กะสิเมื่อคำแล้ว โอ้ยโอ้ยเสือ เสือโอ้ยตายแล้วเสือ โอ้ยเสือลัดทางมาที่โอ้ย
ผู้ฟังเอ๋ย ตอนนี้เทวบุตรท้าวเทวดาแปลงเพศเป็นโตเสือโคงเขียวมาต้อนลัดทาง ครอบจากให้อ่อนน้อยกับสู้ศกไปไก่มาที่มองเห็นเสือกระตื่นตึงต่างยาน
โอ้ เสือเสือคือมาลัดทางมาที่จังสีเฮ็ดจังไดมาที่จังสิกลับกลับได้โอ้ย มาที่ทำสติตัง สติตังเอ้ยตั้งให้เตียงเด้ โน เอาใจดีต่อสู้ขันเสือไว้ระวังผู้ นางเลยบอกให้หูผู้ข้าซื้อมาที่ท้อง ในทำนองของผัวหีดเมียบอกเคยดื้อ เกิดเป็นวันเป็นมือปณิบาตอุปถาขันเม็ดปากบ่ดื้อมือขาบ่ล่วงเกิน โอ้ยโอ้ยได้หนูมาวิบากยากเยินบ่เอินดาพี่สังได้หนู มาที่นางบ่เคยหลุดปากไปดอกพอดี สัตว์สามีบ่เคยฆ่าผู้ป่าบ่เคยไล่กินมังสาวิรัติไม่บ่เคยได้เม่นจองเว้น บ่เคยพัดภาคเว้นองค์พระเวสสันดรเดโน นอนกลางดินกินกลางทรายยืนตลาผลไม้ ตะวันแรงดอกลงไกล อดพอไปเอ้ยหลีกให้นี่ ให้นางกลับดอกดาวบ้าน อาสมแก้วพี่สิคอย พี่สิคอย เออ โอ้ย จังใดหนูจังสิกลับบ้านใดจังใดกะหลีกทางให้มาที่นี่ คันหาสาลีคงสิหิวนม มาที่ เออเออเออ